มาอีกแล้วจ้าพี่น้องตำหมักแตงข้าวปุ้นจ้ามื้อนี้มาซาวนำกันมื้อนี้ ซาวข้าวปุ้นตำหมักแตง ไข่หน่วยหนึ่งจ้า ผักก็สิมีหน่อไม้ ผักชีใบเลื่อยล่ะจ้า ผักหอมปีเนาะบ้านอื่นบ้านเฮาเอิ้นผักหอมปี มาจ้าพี่น้อง ผู้ใดท่านกินข้าวสวยมาเด้อจ้า มาแซ่บๆน้ำยาย ลืมซ้อนจ้ะพี่น้องเลยไปเอาซ้อน <laughs> น้ำใหม่ เว้ายาวมันโดนได้กินพี่น้องนำมันลงไปโดนนะจ้ะ สายจืดเด้อพี่น้อง สายเผ็ดขอโทษเด้อจ้ะ ไข่ต้ม แซ่บ สมัยแต่ก่อน เห็นบักพริกนี่บ่มีเขี่ยออกเดะจ้าเวลาตำแตงหรือว่าตำบักถั่วตำอันส้มเนาะ มีแต่กิน กินกลับเป็นหน่วยจ้ะ บาดนี้ กินคักหลายเป็นกรดไหลย้อนพี่น้อง มันเผ็ดคักหลายเนาะ กรดไหลย้อนเดี๋ยวนี้กินบ่ค่อยได้จ้ะเห็นบักพริกย้านแหน่อยู่ ขึ้นแต่ละเที่ยนี่รักษายากพี่น้อง ช่วงนี้พายุหลาย อากาศก็สิเริ่มเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพนำเด้อพี่น้องเด้อ หลานไปโรงเรียน ขาดอยู่อาทิตย์หนึ่ง ไปติดไข้มาแต่โรงเรียนจ้ะพี่น้อง ไปติดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ แฮงคัก เป็นโดนเซา จั่งอั่น ทรมาน ไข้ขึ้นสูง 38 39 40 เสร็จอย่างเดียวจ้ะ โตนเด็กน้อย ผู้ใหญ่ติดก็ยังรู้จักว่ากินยาเนาะจ้ะ เบิ่งขาวๆว่าบ่เผ็ดบ่แม่นเดะพี่น้อง เผ็ดบัดนี้ อืม อิ่มแล้วพี่น้อง ไปละจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ให้นำแหน่เด้อจ้า ฝากช่องน้อยๆ ช่อง KNK Channel เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ฝากช่องนำแหน่เด้อจ้า